ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแต่คราวนี้ชาวบ้านที่อยู่ชายแดนเนี่ยเท่าที่ผมคุยนะเขาก็อยากให้มันยุติสงคราม เขาอยากให้หนึ่งทำมาหากินได้เปิดด่านค้าขายกันได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องหวาดผวาหวาดกลัวแต่คนไทยไอ้ส่วนใหญ่ในประเทศก็เชียร์ให้มีการสู้กันไปสู้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความต้องการ นะครับระหว่างคนที่อยู่ชายขอบชายแดนเนี่ยไอ้คนที่เดือดร้อนเนี่ยกับกองเชียร์ในประเทศบางทีความเห็นมันต่างกันนะฮะเพราะฉะนั้นพอใครบอกจะเปิดด่านปุ๊บเนี่ยเป็นไงมันก็จะทัวร์ลงแหละพูดง่าย เท่าที่ผมทราบมานะครับนะฮะเนี่ยคนชายแดนเนี่ยเขาอยากค้าขายเนี่ยผมได้คุยนะครับนะเมื่อวานนี้ก็มีการคุยทางภาคอีสานทางสระแก้วเขาอยากจะให้บ้านเมืองสงบค้าขายได้เปิดตลาดนัดนะครับคนที่อยู่ชายแดนแต่ว่าคนในประเทศก็อยากจะสู้สู้สู้ นะครับยิงมันเลยอะไรต่างก็ว่ากันไปเพราะนั้นก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่เจ้าของประเทศไม่ใช่นายกนะครับจะทำอะไรก็ทำกันเถอะนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยนะผมคิดว่า นะครับบ้านเมืองควรสงบ นะครับและล่าสุดวันนี้เห็นก็มีข่าวนะครับว่ามีการตกลงจะถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะผมว่าดีนะครับส่วนเรื่องเปิดด่านจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับเอากันที่สบายใจเลย นะครับเพราะว่าคนในชายแดนเนี่ยลำบาก นะทั้งศรีสะเกษทั้งอะไรอุบลใช่ไหม บุรีรัมย์สระแก้วอะไรตาสุรินทร์เนี่ยก็ลำบากครับ นะลูกน้องผมก็มีทำธุรกิจนั้นก็ลำบาก นะครับนะไอกองเชียร์ภายในประเทศก็อยากให้มัน สู้กันไป ล้อมรั้วกันไปบุกกันไปยึดกันไปอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วแต่นะผมไม่มีความเห็น นะครับตามสบายนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าผมอยากให้บ้านเมืองสงบ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่ากันไปนะครับมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อ่ะมีอะไรถามมาครับเรื่องบิ๊กโจ๊กนะครับวิเคราะห์ไม่เห็นมีอะไรน่าวิเคราะห์เรื่องบิ๊กโจ๊กเลยเพราะว่าเขาถูกให้ออกจากราชการไปแล้วไม่ก็คงจะไม่มีโอกาสจะกลับมาเป็นตำรวจในระยะเวลาสั้น คดีก็อยู่ในศาลปกครองก็ลำบากยังต้องใช้เวลาอีกนาน นะครับยังต้องใช้เวลาอีกนานเรื่องบิ๊กโจ๊กนะ ก็คงจะ ยังไม่มีโอกาสกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับขอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ นะมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ มีอะไรบ้างนะครับ นะฮะ พอเปลี่ยนนายกใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับอ๋อใช่คือตอนนี้ก็กำลังจะตอนนี้มีนายกใหม่แล้ว แล้วก็มีการแต่งตั้ง นะครับรัฐมนตรีใหม่นะครับที่เราดูข่าววันนี้เนี่ยผมนั่งดูอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจี นะครับจากดุสิตธานีแล้วก็จะมีคนที่เป็นมืออาชีพมาเป็นรัฐมนตรีคลังคนที่เป็นมืออาชีพมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็พูดตรงๆนะครับรัฐมนตรีเขาหน้าตาดีกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเยอะ เพราะเพื่อไทยมันยังเป็นระบบโควต้า อันนี้ไม่นะครับเขาก็ เป็นคนนอกเอาคนที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์จริงๆนะครับเป็นที่ยอมรับของสังคม นะครับมาเป็นรัฐมนตรีมันก็สามารถจะทำงานได้เลยไม่ต้องมา เขาเรียกอะไรฝึกงาน นะครับเป็นคุณหนูบ้างคุณชายบ้าง รัฐบาลที่ผ่านมาก็รัฐมนตรีก็เป็นคุณหนูบ้างคุณชายบ้างลูกเจ้าสัวบ้าง นะครับลูกรัฐมนตรีบ้าง ลูกคนนั้นลูกคนนี้มันกลายเป็นละลูกหลานนักการเมืองลูกหลานเจ้าสัวลูกหลานคนนี้นะครับแต่รัฐมนตรีใหม่เนี่ยจะกลายเป็นโดยเฉพาะกระทรวงหลักๆนะครับนะกระทรวงหลักๆนะฮะนะครับนะกระทรวงหลักๆก็ประกอบไปด้วยกระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคือเขาเอาคนที่มีประสบการณ์ คือมาเป็นปุ๊บทำได้เลยแล้วที่ผ่านมาก็ทำอยู่แล้ว นะครับกระทรวงพาณิชย์ก็ทำด้านธุรกิจอยู่แล้วกระทรวงการคลังก็ทำด้านการคลังด้านธนาคารอยู่แล้ว กระทรวงการต่างประเทศก็เคยเป็นทูตเป็นอะไรมาแล้วติดตามข่าวสารบ้านเมืองตลอดพอมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำงานได้เลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นะครับด้านหน้าตาของรัฐมนตรีแต่ก็มีบางคนที่บางคน มีประวัติไม่ดีนะครับก็ไม่ควรที่จะนะแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีเช่นถูกร้องเรียนอยู่ปปช.อย่างเงี้ย มีคดีทุจริตอยู่ปปช.อย่างเงี้ยมันควรที่จะได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่ นะครับควรที่เป็นรัฐมนตรีหรือไม่เพราะบางคนมีเรื่องร้องเรียนอยู่เท่าที่ผมทราบนะมีเรื่องร้องเรียนอยู่ที่ปปช.อย่างเงี้ยมีคดีทุจริตคดโกงอันนี้ก็ไม่ควร นะครับนะไอ้ส่วนที่ว่า นายก อนุทิน จะเลือกคนที่รู้จักพรรคพวกตัวเองมาเป็นรัฐมนตรีนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ใครมาเป็นนายกมันก็ต้องเอาพรรคพวกตัวเองมาเป็นรัฐมนตรีทั้งนั้น นะครับคงไม่มีใครนะเป็นนายกแล้วเอาศัตรูมาเป็นนะรัฐมนตรีคงไม่มีอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาบางคนบอกไอ้คนนี้ไม่ใช่เป็นกลางเอามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันต้องเอาคนที่เป็นกลาง จะไปเอา พวกเนวินเอาพวกบุรีรัมย์เอาพวกอะไรเนี่ย อนุทินมาเป็นรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ ไอ้คนไม่ชอบก็พูดกันไปแต่ในทางปฏิบัติในโลกของความเป็นจริงอนุทินเขาเป็นนายกเขาก็ต้องเอาพรรคพวกเขามาเป็นรัฐมนตรีเขาจะไปเอาพวกเสื้อแดงเลย นะครับมาเป็นรัฐมนตรีได้ไหมไม่ได้เพราะเสื้อแดงกับน้ำเงินมันไม่ถูกกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะแต่งตั้งพรรคพวกคนใกล้ตัวใกล้ชิดข้าทาสบริวารคนขับรถมาเป็นรัฐมนตรีอะไรต่างๆเขามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอันนี้เราคุยด้วยใจเป็นธรรมนะ ใครไม่พอใจก็รอเลือกตั้งรอ4 เดือนพอ4 เดือนมาเอาไม่พอใจนายกอนุทินก็จะไปเลือกใครล่ะเลือกทักษิณเป็นนายกก็ได้ แต่ก็ต้องรอให้ทักษิณออกจากคุกก่อนตอนนี้ทักษิณเพิ่งเข้าคุกไปเมื่อวานนี้ก็มีข่าวมาก็บอกเอ้าเฮ้ยทักษิณออกจากเรือนจำอีกแล้วอ้าวทักษิณไปโรงพยาบาลอีกแล้ว เข้าอะไรเข้าคุกไม่กี่นาทีเอ้าจะออกจากคุกอีกแล้ว นะทำไปทำมาก็กลายเป็นอะไรข่าวลือ นะครับเรื่องคุณทักษิณนี่มันคุยได้เป็นเดือน ถึงแม้ติดคุกไปแล้วคนยังสนใจเพราะว่าเขาเป็นคนดัง นะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มี บุคลิกภาพที่คนสนใจมี power เป็นอดีตนายกนะครับเป็นบุคคลสำคัญ นะครับประเทศไทยไม่สามารถจะก้าวข้ามเขาไปได้เพราะว่าเขาก็ นะครับได้รับฉายาว่าคือเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริง นะครับก็คือพูดง่ายๆนายใหญ่แห่งเพื่อไทย ถึงแม้ใครๆจะบอกไอ้ทักษิณไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยก็ไม่มีใครเชื่ออย่างน้อยๆผมคนก็ไม่เชื่อ ผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณนั้นก็เป็นอะไรเจ้าของพรรค นะ ผมเชื่อนะความเชื่อของผมเองใครไม่เชื่อไม่รู้แต่ผมไม่เชื่อคุณทักษิณเป็นเจ้าของพรรคลูกสาวก็ตอนนี้ก็ใคร คุณหนูอุ้งอิงก็เป็นหัวหน้าพรรคก็ไปดูแลพรรคก็พูดง่ายเป็นคนลงทุนเป็นคนผมเชื่ออย่างนั้น นะผมเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าของพรรคตัวจริง แล้วก็พวกสสพวกรัฐมนตรีก็คือลูกน้องเขา นะครับแต่จะเป็นถึงขนาดลูกจ้างหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าผมเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าของเพราะนี้เจ้าของติดคุกไปมันก็วุ่น นะครับเมื่อเช้าคุยกับคนเพื่อไทยนะพรรคพวกกันที่อยู่เพื่อไทยเขาบอกว่าตอนนี้ทางภาคอีสานเนี่ยเริ่มระส่ำพรรคเพื่อไทยกำลังประชุมกันว่ามันมีอยู่สองส่วนคือส่วนหนึ่งก็จะใช้ความสงสาร นะครับจะทำแคมเปญนะครับที่ผมคุยนะทำแคมเปญว่าโอ้ยทักษิณถูกรังแก ติดคุกตั้งแต่สมัยคณะปฏิวัติ นะครับแล้วก็เดินเข้าคุกอย่างสง่างามเยี่ยงวีรบุรุษโอ้โหผมฟังแล้วแม่งยิ่งกว่าหนังใน Netflix เขาบอกการที่ทักษิณเนี่ยนะครับยอมติดคุกเนี่ย นะครับเขาเรียกอะไรยกย่องทักษิณวีรบุรุษประชาธิปไตยเข้าคุกโดยไม่ได้ทำผิดอะไรเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแคมเปญลักษณะนี้ว่าเขาคือ วีรบุรุษประชาธิปไตยจุกรูนะครับวีรบุรุษประชาธิปไตยนะครับว่าเขาถูกยึดอำนาจ นะครับเขาถูกยึดอำนาจแล้วก็ต้องถูกยัดข้อหาอะไรเนี่ยจะไปในแนวนั้นแล้วก็ต้องเดินหน้าเข้าคุกอย่างสง่างามเยี่ยงวีรบุรุษนะครับเยี่ยงวีรบุรุษนะครับเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าอาจจะมีการทำแคมเปญว่านะครับใช้คะแนนสงสารเขาถูกกลั่นแกล้ง อาจจะต้องมีการสร้างสตอรี่อะไรขึ้นมาทำนองเนี้ยวีรบุรุษประชาธิปไตยจุกรูนะครับแนวนั้น นะครับนะเขาว่านะฮะจะไปแนวๆนั้น นะครับนะครับเป็นลักษณะวีรบุรุษ นะครับสำหรับคนที่เขารักคุณทักษิณเนี่ยแล้วก็จะทำแคมเปญแบบน่าสงสารโอ้ ต้องมาติดคุกเป็นนายกคนแรกที่ต้องติดคุกทำเพื่อชาติ ติดคุกทั้งๆที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยจะไปแนวนี้ นะครับจะไปแนวนี้นะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งที่ผมได้มาจากพวกเพื่อไทยก็บอกไอ้คนที่อยู่ก็คิดแล้วชิบหายแล้วสมัยหน้าคุณจะลงเลือกตั้งทำไงโดยเฉพาะพวกสสเขต เท่าที่ผมรู้จักมาก็มีหลายคนนะเขาก็เตรียมย้ายพรรค นะส่วนหนึ่งก็ย้ายไปอยู่อนุทินอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะกล้าทำอีกคนหนึ่งก็นะครับอาจจะไปพรรคลุงป้อม3พรรคเนี้ยแต่คงไม่มีพรรคส้มหรอก เพราะว่าพรรคส้มเขาคงจะ ไม่ได้เอาพวกนี้เข้ามาเพราะส้มเขาต้องเอาคนรุ่นใหม่ไฟแรง อุดมการณ์สูง นะครับส้มก็ต้องไปแนวๆนั้นสไตล์ส้ม นะครับก็คือรุ่นใหม่ไฟแรง นะครับไอ้ประเภทนักการเมืองเก่าๆเขาไม่เอาหรอกนะครับก็คงไม่มีใครย้ายมาส้ม นะผมเชื่ออย่างนั้น นะครับนี่ก็สถานการณ์การเมืองเนี้ยนะครับแล้วก็กระแสล่าสุดบอกว่าเพื่อไทยจะไปเชิญนะดร.ชัชชาติกลับเพื่อไทยเพราะชัชชาติเนี่ยเขาอยู่เพื่อไทยมาก่อนปัจจุบันเป็นผู้ว่ากทม นะครับนะเขาว่าอย่างนั้นเพราะ ชัชชาติผู้ว่ากทมเนี่ยก็คือคนของพรรคเพื่อไทยสมัยก่อนก็ทักษิณก็เอามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคมถ้าผมจำไม่ผิดก็เป็นคนเก่ง เป็นคนดีแต่ช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่มาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ย นะครับก็หนักไปทางสร้างภาพเยอะไปหน่อย นะครับวันๆก็วิ่ง อย่างเดียววิ่งวิ่งวิ่งอะไรต่างๆแล้วก็ปัญหาก็เยอะน้ำท่วมอะไรต่างๆนะเยอะแยะ นะครับคะแนนนิยมก็ลดลงไปบ้างนะครับเพราะว่านะครับทางพรรคส้มก็บอกว่าหนักไปทางวิ่งออกกำลังกายซะมากกว่านะปัญหาในกทมก็เรื่องทุจริตเรื่องอะไรต่างก็เยอะ นะครับแล้วก็ใกล้จะครบ3 ปีหรือไง3 ปี 4 ปีแล้วผู้ว่ากทมนะก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่นะครับเห็นได้ข่าวว่าเพื่อไทยจะเอามาเป็นหัวหน้าพรรคก็คือจะต้องเปลี่ยน นะถ้าพูดภาษาทางการตลาดเขาเรียกว่าต้อง branding ใหม่ branding ใหม่ก็คือหมายถึงว่าต้องทำไม ดูภาพลักษณ์ต้องเปลี่ยนไปเดิมพวกชินวัตรนี่พอแล้ว นะครับนะพรรคนี้อะไรๆก็ชินวัตรอะไรมันเหมือนกับเป็นสสเป็นลูกจ้าง นะครับเป็นลูกจ้าง นะแล้วตระกูลนี้ก็เป็นเจ้าของพรรคทุกคนก็เป็นลูกจ้างหมดมันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ตระกูลชินวัตรเนี่ยก็ที่ผ่านมาก็ติดคุกติดตารางกันไปโอ้โห นะตั้งแต่คุณทักษิณก็ติดคุกไปยิ่งลักษณ์ก็มีคดีทุจริตนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาก็มีใครอ่ะสมชายอันนั้นก็โดนปลดออกมาเหมือนกันแล้วก็มีใครสมัครมาโดนศาลปลดนะครับแล้วก็มีใครอ่ะ เศรษฐาก็โดนศาลสั่งปลดอุ๊งอิ๊งก็โดนปลดมันเยอะตระกูลชินวัตรนี่นามสกุลเดียวกันนี่ก็เท่าไหร่นะทักษิณยิ่งลักษณ์อุ๊งอิ๊งผมว่าพอแล้วนะเปลี่ยนตระกูลอื่นเข้ามาดูแลพรรคเพื่อไทยบ้าง เนี่ยครับมันต้องเปลี่ยนแล้วผมว่ามันไม่ไหวแล้วมันขายไม่ออกแล้ว นะคนร้องยี้กันเป็นแถวแล้ว แล้วก็ทางภาคอีสานเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยสสที่ผมคุยนะเขาบอกว่าเขาถามว่าเงินหมื่นเมื่อไหร่ได้ เงินหมื่นเมื่อไหร่ได้ อันนี้คือตายเลย นะครับนะเงินหมื่นเมื่อไหร่ได้นี่ตายนะครับนะครับตายเลยเงินหมื่นเนี่ยตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อไทยไปหาเสียงจะแจกอย่างเดียวทำไปทำมาแล้วแจกกันไม่ทั่วหน้าชาวบ้านถามเงินหมื่นครับเพราะว่าเขาบอกว่าผู้สมัครเพื่อไทยสมัยหน้าถ้าลงเลือกตั้งนะโดนทวงหนี้ครับ10,000เมื่อไหร่จะให้กู นะครับนะรับปากจะคืนไม่คืนเนี่ยตายครับ ไอ้เรื่อง10,000เนี่ยเพื่อไทยตายเลยนะครับอันนี้คือ เล่าให้ฟัง นะครับ นะฮะนะครับก็ไม่รู้จะยังไงนะเพื่อไทยนะผมว่าลำบากตกต่ำที่สุดแล้วไม่เคยแล้ว นะครับก็ว่ากันไป มีอะไรบ้างครับ ที่น่าสนใจนะ ดูข่าวสิงโต5ตัวกัดกินเจ้าหน้าที่ที่ให้อาหารสวนสัตว์ ดูแล้วหดหูก็ไม่เป็นไรก็อย่าไปดูมันอันไหนหดหู นะครับนี่ก็คือเรื่องแรกนะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ นะครับนะวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องการทำประชามติ ถ้าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยโอ้โหต้องทำประชามติถึง3ครั้งนะโอ้โหศาลตัดสินแบบนี้ผมว่าการทำประชามตินี่ก็เหนื่อยนะและจะให้ประชาชนไปเลือกสสรโดยตรงก็ไม่ได้ นะครับพรรคส้มก็ไม่ค่อยพอใจนะครับเพราะว่าเขาก็อยากให้ประชาชนเลือก นะคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับหรือเลือกประชาชนมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแต่ว่าศาลบอกไม่ได้ไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องถาม3อย่างถามว่าควรแก้ไหม2วิธีแก้อย่างไร3พอแก้แล้วก็ต้องมาดูว่าประชาชนจะเห็นชอบไหมโอ้โหทำประชามติต้อง3ครั้งแต่ศาลบอกว่าครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ยรวมกันได้เท่ากับว่าทำ2ครั้ง นะครับและประชาชนก็ไม่สามารถจะร่างรัฐธรรมนูญได้ศาลบอก นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะทางหัวหน้าพรรคประชาชนเขาก็ไม่ได้ค่อยเห็นด้วยเพราะว่าเขาอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยชาวบ้านเนี่ยช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอันนี้มันไม่ได้นะครับนะเขาบอกว่าจะให้ประชาชน